ศึกฟุตบอล เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนกรุงเทพและภาคกลางที่สนามลีโอสเตเดียมเป็นการพบกันระหว่างทีมรังสิต เอฟ ซี พบกับทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเริ่มเกมในครึ่งแรกรังสิมันสวมประคำยิงประตูให้ทีมรังสิต เอฟ ซี ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ยี่สิบห้า ก่อนที่หมดเวลาในครึ่งแรกรังสิต เอฟ ซี จะนำทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมในครึ่งหลังวีรพัฒน์นินบุรพาทำประตูเพิ่มให้กับทีมรังสิต เอฟ ซี นำห่างทีมเกษมบัณฑิตไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ห้าสิบหก จากนั้นเป็นอาชาวิทย์คำหงษาแนวรับของทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่หกสิบเอ็ด ทำให้รังสิต เอฟ ซี นำสามประตูต่อศูนย์ แต่ว่านาทีที่หกสิบเจ็ดชัยสารหอมบุญก็มาซัดประตูให้ทีมเกษมบัณฑิตไล่ทีมรังสิต เอฟ ซี มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามจากนั้นเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มทำให้จบเกมรังสิต เอฟ ซี เอาชนะทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไปสามประตูต่อหนึ่งพร้อมกับเก็บชนะได้สามเกมติดต่อกัน